วิทยุกรมประชาสัมพันธ์มาเล่าขานเรื่องชายแดนใต้งามสม ฟังแล้วจะรู้ว่าที่นั่นน่าชื่นชม แผ่นดินอุดมสมบูรณ์แหล่งงดงาม
ทิวเขาอาหารและผู้คน หลากล้นมากนี้ที่ปลายดามขวานสงบสุขทุกศาสนาอยู่ร่วมสุราน ไทยพุทธมุสลิมคือเพื่อนบ้านอยู่ร่วมกัน
รายการใต้สันติสุข รายการใต้สันติสุข เรื่องเล่าสนุกแสนสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวชายแดนใต้ไปพร้อมกัน และร่วมกันเข้าใจ ในวิธี เรื่องเล่าชายแดนใต้จะพาให้เข้าใจผู้คนที่ชายแดนกินอยู่ร่วมกันแน่นแฟนชายแดนใต้มีสุขทุกคืนวัน ยะลาปัตตานีนราธิวาสไม่พลาดในช่วงล่องใต้ชายแดนงามทุกช่วงอยากให้ท่านติดตามรายการใต้สันติสุขทุกครั้งไป รายการใต้สันติสุข รายการใต้สันติสุข เรื่องเล่าสนุกแสนสุขสันต์เรียนรู้เรื่องราวชายแดนใต้ไปพร้อมกัน และร่วมกันเข้าใจคนชายแดน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับรายการใต้สันติสุขวันนี้อยู่กับดิฉันพิมพกาอุ้ยรำจะพาทุกท่านมาพูดถึงบทบาทของสตรีในการสร้างสันติสุขชายแดนใต้กันค่ะ สตรีถือเป็นเสาหลักของครอบครัวและชุมชนนะคะพวกเธอไม่เพียงแต่ดูแลครอบครัวแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการประสานความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนด้วยการสนับสนุนลูกหลานในการศึกษาการส่งเสริมกิจกรรมทางวัฒนธรรมและการเข้าร่วมโครงการสร้างสันติภาพ ในหลายพื้นที่ชายแดนใต้เราจะพบกลุ่มสตรีที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานรัฐและองค์กรพัฒนาเอกชนในการสร้างกิจกรรมเพื่อสันติสุขเช่นกลุ่มสตรีสร้างสันติภาพอบรมทักษะอาชีพกลุ่มอาสาสมัครด้านสังคมและวัฒนธรรมสตรีเหล่านี้มีบทบาทในการเชื่อมโยงระหว่างชุมชนต่างศาสนาและวัฒนธรรมทำให้เกิดความเข้าใจและลดความตึงเครียดสตรียังมีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะสนับสนุนเยาวชนการให้โอกาสเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้วัฒนธรรมและความแตกต่างเป็นการสร้างสันติภาพตั้งแต่ในครอบครัวการพูดคุยให้ความเข้าใจและปลูกฝังทัศนคติที่ดีทำให้เยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติค่ะ รัฐบาลไทยได้สนับสนุนโครงการต่างๆเพื่อให้สตรีมีส่วนร่วมในการสร้างสันติสุขเช่นการจัดฝึกอบรมด้านอาชีพการสร้างเครือข่ายสตรีในชุมชนการส่งเสริมให้สตรีเข้าร่วมกิจกรรมสร้างความเข้าใจระหว่างชุมชนนี่คือการสร้างสังคมที่เข้มแข็งและสงบสุขโดยมีสตรีเป็นตัวเชื่อมสำคัญค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของบทบาทสตรีในการสร้างสันติสุขชายแดนใต้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักฟังผลงานเพลงเพราะๆสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อกับเรื่องเล่าจากชายแดนใต้โดยน้องแพรวันนี้จะมีเรื่องเล่าอะไรมาฝากกันบ้างไปติดตามรับฟังกันค่ะ
ช่วง เรื่องเล่าจากชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรอีกเช่นเคย ในช่วงเรื่องเล่าจากชายแดนใต้ ช่วงนี้จะพาท่านผู้ฟังไปพบกับวิถีชีวิต วัฒนธรรมจากชายแดนใต้ เพื่อให้เราเข้าใจความเป็นอยู่ และนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ วันนี้แพรขอพาทุกท่านไปสัมผัสรสชาติแห่งแผ่นดินใต้ ที่ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่เต็มไปด้วยภูมิปัญญา นั่นก็คือ นาซิกบู หรือข้าวยำสมุนไพรค่ะ ลองจินตนาการว่ากำลังเดินเข้าไปในครัวของบ้านมาลายูหลังหนึ่งในยะลา แม่บ้านค่อยๆซอยสมุนไพรทีละชนิด ตะไคร้หอมกรุ่น ใบมะกรูดสีเขียวสด ขมิ้นเหลืองทอง ถั่วฝักยาวกรุบกรอบ ทุกอย่างถูกซอยจนเป็นเส้นบางเหมือนเส้นไหม เสียงมีดกระทบเขียงดังเป็นจังหวะ เป็นเสียงของความใส่ใจค่ะ หัวใจของเมนูนี้อยู่ที่บูดู น้ำปลาหมักพื้นบ้าน กลิ่นหอมเฉพาะตัว พอเคี่ยวกับสมุนไพรจะได้รสหวาน เค็มละมุน เป็นเอกลักษณ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น พอทุกอย่างพร้อม ข้าวสวยร้อนๆ ถูกวางกลางจาน แล้วโรยด้วยสมุนไพรหลากสี มะพร้าวคั่ว พริกป่น มะนาวหั่นเสี้ยว และคลุกด้วยน้ำบูดูเข้มข้น ภาพตรงหน้าคือจานแห่งวัฒนธรรมค่ะ ข้าวยำไม่ใช่อาหารธรรมดา แต่เป็นอาหารแห่งการแบ่งปัน ในหมู่บ้าน เวลามีงานบุญหรือวันสำคัญ ทุกบ้านจะช่วยกันเตรียมผัก เตรียมเครื่อง จนเกิดความผูกพันของชุมชน ผ่านจานข้าวเพียงใบเดียวค่ะ
ฟังเรื่องเล่าจากชายแดนใต้กันไปแล้ว ช่วงนี้เราพักกันสักครู่และมาต่อกันกับในเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงล่องใต้ชายแดนงามกันค่ะ
ตะวันขึ้นที่ปลายด้ามขวานเป็นสัญญาณทุกชีวิตเริ่มเคลื่อนไหว นราธิวาสชายแดนไทยเมืองเสน่ห์ต้องใจผู้มาเยือน ไปเที่ยวชาติหายนราทัศน์พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ป่าพลุตกแดงใหญ่ที่สุดของประเทศเอาหมอทองในเขตนี้ที่งดงาม น้ำตกป่าโจบูโดสุไหงปาดีน้ำไหลตลอดปีรอทุกคนมาโลกความงามมัสยิดวาดีนหูเส้นเด่นละรามประชุมชนทารา กินนาน ไปอำเภอระแงะซื้อผลไม้ เป็นของฝากถูกใจสุขเหลือล้น ปากน้ำบางระเรือเลี้ยงผู้คน เชิญทุกคน มาเที่ยวเมืองนารา น้ำตกป่าโจบูโดสุไหงปาดี น้ำไหลตลอดปี รอทุกคนหมายโลกความงาม มัสยิดวาดีนฮูเซนเดนดาราม ประชุมชนทารา เกนนาย ไปอำเภอระแงะซื้อผลไม้ เป็นของฝากถูกใจสุขเหลือล้น ปากน้ำบางนราเลี้ยงผู้คน เชิญทุกคนมาเที่ยวเมืองดารา
ช่วงล่องใต้ชายแดนงาม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงล่องใต้ชายแดนงามกับแพรค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางจากจังหวัดนราธิวาส ดินแดนที่เต็มไปด้วยทะเลใส ธรรมชาติสวย และอาหารใต้รสจัดจ้าน เตรียมตัวออกเดินทางไปกับแพรกันเลยค่ะ หาดนราทัศน์เป็นหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลใส เหมาะกับการเดินเล่นถ่ายรูป หรือจะนั่งชิลชมพระอาทิตย์ตกดินก็ได้ค่ะ และไม่ไกลจากชายฝั่ง มีเกาะตะเภา เกาะเล็กๆ เงียบสงบ ขับเรือไปเพียงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชอบไปดำน้ำตื้น ดูปะการัง และฝูงปลาสีสันสวยงาม นอกจากทะเลแล้ว นราธิวาสยังมีธรรมชาติในป่าเขาอย่างน้ำตกบ่อทองหลาง น้ำใสไหลเย็นบรรยากาศร่มรื่น เดินป่าเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ก็จะถึงจุดชมวิวสูงๆ มองเห็นวิวภูเขาและหมู่บ้านเล็กๆ ของชาวบ้าน เป็นมุมสงบที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ ถ้าหิวกลางทาง แพรขอแนะนำเลยนะคะ ตลาดน้ำบางนารา แหล่งรวมอาหารใต้รสจัดทั้งข้าวยำ ก๋วยจั๊บ และขนมพื้นเมือง รับรองว่าได้รสชาติแท้ๆ ของนราธิวาสเลยค่ะ และยังได้ชมวิถีชีวิตชาวบ้านริมคลองอีกด้วย มาเที่ยวทริปนราธิวาสวันนี้ครบทุกอย่างแล้วค่ะ ทั้งทะเล เกาะ น้ำตก พร้อมอาหารพื้นเมือง ออกมาเที่ยวแบบครบทุกอรรถรส ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติและความสงบไม่ควรพลาดที่นี่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะ การสนับสนุนบทบาทของสตรีในชุมชนชายแดนใต้เป็นหัวใจสำคัญของสันติสุข เมื่อสตรีเข้มแข็ง ครอบครัวมั่นคง และชุมชนก็สงบสุขค่ะ ในตอนต่อไปเราจะพูดถึงบทบาทของภาครัฐและท้องถิ่น ในการสนับสนุนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในพื้นที่ชายแดนใต้ รอติดตามกันต่อนะคะ วันนี้ดิฉันพิมพ์ปกาวิรำพร้อมด้วยน้องแพรและทีมงานทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอชุมพรประตูเมืองใต้ มาเที่ยวกราบไหว้สมเด็จในกรม ระนองน้องจ๋าภูเขายากายูนไม่คม สุราษฎร์นาชมเมืองคนดีและไม่สีบ้านดอน โอพังงาคานุราให้พี่งงงาย ภูเก็ตก็สวรรค์งาสายเป็นสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อเชมคุ้มครองกระบี่นามองงามงาสายใต้ทะเล นครศรีจา เป็นมาตั้งแต่นมนาน โบราณสถานพระธาตุคู่เมืองนคร เดือนสิบของมา ผู้คนกราบไหว้ขอพร ลมจากนครอย่าลืมและไปเที่ยวเมืองตรัง มากินหมูย่างเมืองพระยารัชดา กำเนิดเกิดมาอย่างพาราดอกสีตรัง เมืองพัทลุงกำเนิดโนรานายนัง สตูลไม่ทำไงใครบอกจำชีวา โอสงครานกน้ำเพลินตา อาสามิลลา ยิ่งพาเพลินใจ เมืองใหญ่สองเล สะพานป่าเปรมกว้างไกล การค้ายิ่งใหญ่ แดนปากใต้บ้านเรา โอปัตตานีรักกันไว้เถิดพี่น้อง จับมือปลองดองดามควานไว้ให้ยืนยง นกเขาเสียงดี ลุงยี่งาสายหน้าชม ไม่มีตรมตรมมาชมละเมืองปัตตานี โอบางนาราเพลินตาตรึงใจ แล่งแลยิ่งใหญ่ชนรักศาสนา ลงก้องรถวานกำเนินเกินมา โอเมืองยะลาสุนแคว้นแดนสยาม